อ่านไวยากรณ์หน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด พร้อมแล้วเนาะ ปัจจัยพิเศษห้าตัวยังมีปัจจัยสำหรับประกอบกับธาตุอีกสามตัวคือคาชา เป็นไปในความปรารถนาอุทาหรณ์
ดังนี้หนึ่งผู้ชาคาเป็นไปในความกิน
ขาปัจจัยผู้ชาบวกขาเท่ากับผู้พุทธติ เป็นผู้พุทธติปรารถนาจะกิน สองขาสาธาเป็นไปในความกินชาปัจจัยข้าสาบวกชาเป็น
ชิ
คัจฉาบวก
เป็น
ชิคัจฉติปรารถนาจะกินสามหาราธาเป็นไปในความนำไปสาปัจจัยหะระบวกสาเท่ากับชิคิงสติบวกติ
เป็นชิ
คิงชติปรารถนาจะนำไป ปัจจัยที่สำหรับประกอบด้วยนามศัพท์ให้เป็นกิริยาศัพท์สองตัวคืออายาอิยาเป็นไปในความประพฤติอุทาหรณ์ จิรายาติประพฤติชาอยู่จิระบวกอาบวกติจิ ยาติปปาทะ เป็นเพียงดังบุตรปุตตาบวกอิยะบวกติเป็นต้นกัตตุวาโจกแจกูธาเป็นตัวอย่าง วตามานาปาทมบุรุษภาวติภาวันติมัธยมบุรุษภาวสีภาวธาอุตตมบุรุษภาวา ภาวามาสองปัญจมีปฐมบุรุษภาวติภา มัธยมบุรุษภาวาภาวาหิภาวาธาอุตตมะ ภาวามิภาวามาสามสัตตมีปฐมบุรุษภาเวภาไว ภาเวทาภาไวยุงมัธยมบุรุษภาไวยาสีภาไวยาธา
อุตต
ภวายามิภวายังภวายามะสีหิยตานิปฐมบุรุษอาภาวาอาภาวะอาภาวู ยมบุรุษอาภาโวอาภาวะทาอุตมะบุรุษอาภาวังอาภาวัมหาห้าอาชาตานี บุรุษอาภาวิอาภาวุงอาภาวิงสุมัธยมบุรุษอาภาโวอาภาวิทา มาบุรุษอาภาวิงอาภาวิมหาโหภาเวสันติปฐมบุรุษอาปติภาเวสันติ ยมบุรุษอาภา วิสันทาอุตมะบุรุษภาวิสามิภาวิสังภาวิสามา
เจกาลาธิปติปฐม
บุรุษอาภาเวสะอาภาเวสังสุมัธยมบุรุษอาภาวิเสอาภาวิสัง อุตมะบุรุษอาภาวิสังอาภาวิสา
มหาเจปัจจันทาเป็นแบบเทียบหนึ่งวัตตมานา
ปฐมบุรุษปัจจติปัจจันติมัธยมบุรุษปัจจสีปัจจทาอุตมะบุรุษปัจจ ปัจจมาสองปัญจมีปัจจตุ
ปัจจตุ
ปัจจันตุมัธยมบุรุษปัจจปัจจ ปัจจทาอุตมะบุรุษปัจจมิปัจจมาสามสัตตมีปฐมบุรุษปัจเจปัจจัย ปัจจัย ปัจจัยโยมัธยมบุรุษปัจจัยสีปัจจัยทาปัจจัยมีปัจจัยมาสี ยตา ปฐมบุรุษอปัจจาอปัจจาอปัจจุมัธยมบุรุษอปัจโจอปัจจัย ตมะบุรุษอปัจจังอปัจจมาห้าอาจตานี
ปฐมบุรุษ
อปัจจิอปัจเจสีอปัจจุงอปัจจิงสุมัธยมบุรุษอปัจโจอปัจจิตาอุตมะบุรุษอปัจจิอปัจจิมหาโหภเวสันติปฐมบุรุษปัจจิสติปัจจิสันติมัธยมบุรุษปัจจิสสีปัจจิสทาอุตมะบุรุษปัจจิส ปัจจิสัง
ปัจจิสามะ
ปลาติปติปฐมบุรุษอจิตปจิตสังสูมัธยมบุรุษอปจิตเสอปจิตสทาอุตตมบุรุษอปจิตสังอปจิตสัมมา คำอธิบายในกัตตุวาจกหนึ่งพฤกูที่สุดแห่งธาตุเป็นโอบ้าง
เอาโอเป็นอาว่าบ้าง
อุทาหรณ์โหติภวติพึกอีที่สุดแห่งธาตุเป็นเอบ้างเอาเอเป็นอายาบ้างอุทาหรณ์เส ยติเอาข้ามาเป็นคัจฉาบ้างอุทาหรณ์คัจฉติเป็นต้นสองมีมาวัตตามานาก็ดีหิมิ จะมีก็ดีอยู่ข้างหลังต้องทีฆาที่สุดปัจจัยเป็นอาในหมวดธาตุทั้งปวงอุทาหรณ์คัจฉาหิ คัจฉามิคัจฉามาเป็นต้นสามโลกหิปัญจมีเสียบ้างก็ได้แต่เมื่อโลกอยากข้าอาเป็นอาในหมวดธาตุทั้งปวงสี่โลกยายาที่สุดแห่งอายาสัต
ตมี
คงไว้แต่เอบ้างก็ได้ในหมวดธาตุทั้งปวงและมักใช้เอถาอัตตโนบทแทนอายะบ้างห้าอุตตมบุรุษตมีเอกวัจจนะ มักใช้ไอยังอัตโนบทแทนไอยามิโดยมากในหมวดธาตุทั้งปวงหกเอา ยตานีมักรัสสะเป็นอาในหมวดธาตุทั้งปวงเจ็ดโอมัธยมบุรุษนิยตานีและอาชตานีเอกวัจจนะมีที่ใช้น้อยใช้มัธยมบุรุษเสียเป็นพื้น แปดมักรัสสะอีอาชตานีเป็นอีและลงสาอาคมบ้างในหมวดธาตุทั้งปวง เอาอูเป็นอิงสู่ได้บ้างในหมวดธาตุทั้งปวงสี่ลงอาอาคมหน้าธาตุที่ประกอบมียตานีอาชัน และกาลาติปติได้สิบเอ็ดลงอีอาคมหลังธาตุและปัจจัยที่ประกอบด้วยอาชตานี สันติและกาลาติปติในหมวดธาตุทั้งปวงสิบสองอุตตมบุรุษภาวิสันติเอกาว
จา
ใช้สะสังอัตโนบทแทนสัสสามิได้บ้างสิบสามรัสสะอากาลาติปติเป็นอาในหมวดธาตุทั้งปวง ลงนิกาหิตอาคมในหมวดรุทธาตุแล้วอาเทศนิกาหิตเป็นพยัญชนะที่สุดว่าตามวิธีสนธิสิบห้าเอายากับว่าที่สุดแห่งที่ว่าธาตุเป็น
ต้นเป็นพระ
กับธาตุที่สุด พุทธธาตุต้นเป็นชาชากับหาที่สุด
แห่งมุหธาตุเป็น
ต้นเป็นยะหากับสาที่สุดแห่งมุสาธาตุเป็นต้นเป็นสาสากับชาที่สุดแห่งราชาเป็นต้นเป็นชาชาสิบหกพึกนุปัจจัยเป็นโนในหมวด สิบเจ็ดเอายาธาตุเป็นชาสิบแปดลบหาที่สุด ธาตุเสียสิบเก้าเมื่อลงเนนยปัจจัยต้องพึกสลาตัวหน้าธาตุแล้ว
เหมือนวิธีตัดทิพ
วาโจกแจกแต่วัตตมานาปฐมบุรุษอย่างเดียวปัจจ
เต
ปัจจันเตปัจจิยันเตปัจจันเต รุทิยเตรุนทิยันเตสีวิยเตสีวิยัน สุยยเตสุยยันเตกิยเตกิยันเตขหิยเตขหิยันเตกาลิยเตกาลิยัน จุลิยเตจุริยันเตคำอธิบายในกรรมวาจกหนึ่งลงอีอาคมนายาปัจจัยในกรรม สองเอายาปัจจัยกับจาที่สุดแห่งปัจจธาตุเป็นจาจาบ้างไม่ต้องลงนิกาย ซ้อนยาพยัญชนะที่ยาปัจจัยบ้างเหตุกัตตุวาโจกแจกปัจจธาตุเป็น ปัจจัยเป็นตัวอย่างหนึ่งวัตตมานาปฐมบุรุษปาเจติปาจัน มันทยมบุรุษปาเจสี อุตตมบุรุษปาเจมิปาเจมาสองปัญจมีปฐมบุรุษ ปาเจโตปาเจ มัธยมบุรุษปาเจหิปาเจตาอุตตมบุรุษปาเจ ปาเจมะ